บทวีดิทัศน์เรื่อง การอิ่นก๊อนฟ้อนแกนของชาวไทดำ สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนวัดไผ่หูช้าง อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม ตอนที่ 1 ประวัติความเป็นมาของชาวไทดำ การอพยพเข้ามาอยู่ในประเทศไทย และการตั้งถิ่นฐานของชาวไทดำ ที่บ้านไผ่หูช้าง อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม กลุ่มชนชาวไทดำ มีถิ่นฐานเดิมอยู่ในแคว้น 12 จุไทย เมืองที่ชาวไทดำอยู่นั้น คือเมืองแถงหนึ่ง เมืองควายหนึ่ง เมืองตุงหนึ่ง เมืองม้วยหนึ่ง เมืองลาหนึ่ง เมืองโมะหนึ่ง เมืองหวัดหนึ่ง เมืองซางหนึ่ง รวมเป็น 8 เมือง เมืองผู้ไทยขาว 4 เมือง ผู้ไทดำ 8 เมือง เป็น 12 เมือง จึงเรียกว่าเมือง 12 ผู้ไทย แต่ปัจจุบันเรียกว่า 12 จุไทย ชาวไทดำที่อยู่เมืองแถงหรือแถน แต่เดิมเป็นเมืองใหญ่ของแคว้น 12 จุไทย ปัจจุบันคือจังหวัดเดียนเบียนฟู อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศเวียดนาม มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศลาว หรือแคว้นล้านช้าง ทิศเหนือติดกับตอนใต้ของประเทศจีน สำหรับการอพยพเข้ามาอยู่ในประเทศไทย ชาวไทดำอพยพเข้ามาตั้งรกรากอยู่ในไทยถึง2ครั้งด้วยกัน ครั้งแรกในสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรี ที่โปรดให้ไปตีเมืองเวียงจันทน์ได้ในปีพุทธศักราช 2321 ดังได้กล่าวไว้ในประวัติศาสตร์ชาติไทยว่า แล้วปีรุ่งขึ้นโปรดให้ยกกองทัพไปตีเมืองหลวงพระบาง ไปตีเมืองทัน เมืองม้วย เมืองทั้งสองนี้เป็นเมืองของไทยซ่งดำหรือไทดำ ตั้งอยู่ในเขตแดนยวนเหนือ แล้วพาครอบครัวไทยเวียง ไทดำ ลงมากรุงธนบุรีในเดือนยี่ ไทยซ่งดำหรือไทดำ ให้ไปอยู่ที่เพชรบุรี ต่อมารัชกาลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ประมาณพุทธศักราช 2378 ก็ได้นำครอบครัวชาวไทดำเข้ามาอยู่ในไทยอีกในสมัยรัชกาลที่ 5 พุทธศักราช 2430 พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้โปรดให้พวกไทดำที่มาจากเมืองแถง และ 12 จุไทย ไปตั้งภูมิลำเนาอยู่ณเมืองเพชรบุรี แสดงให้เห็นว่าชาวไทดำมาตั้งถิ่นฐานอยู่จังหวัดเพชรบุรี เป็นแห่งแรกที่ตำบลท่าแร้ง อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี ต่อมาชาวไทดำได้ย้ายถิ่นฐานไปทำมาหากินในที่อื่นๆ เช่น นครปฐม ราชบุรี สุพรรณบุรี พิจิตร ชุมพร สุราษฎร์ธานี และอีกหลายจังหวัดในประเทศไทย สำหรับการอพยพเข้าตั้งถิ่นฐานอยู่ที่บ้านไผ่หูช้าง ตำบลไผ่หูช้าง อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม การเข้ามาตั้งถิ่นฐานของชาวบ้านไผ่หูช้าง ไม่มีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร อาศัยจากคำบอกเล่าของผู้สูงอายุ ประมาณพุทธศักราช 2446 สมัยรัชกาลที่ 5 แห่งราชวงศ์จักรี ชาวไทยโซ่งหรือไทดำ ครอบครัวของปู่ข่ายได้อพยพจากบ้านหนองเลาหรือหนองปรง จังหวัดเพชรบุรี เป็นครอบครัวแรกเดินทางรอนแรมเพื่อหาทำเลที่เหมาะแก่การทำมาหากิน การเดินทางนั้นเดินทางโดยเกวียนมากับเพื่อนบ้าน เมื่อมาถึงบริเวณที่แห่งนี้ เห็นว่าทำเลเหมาะจึงหยุดการเดินทางเพื่อตั้งถิ่นฐาน ส่วนเพื่อนบ้านที่มาด้วยกันยังไม่พึงพอใจที่แห่งนี้ จึงเดินทางต่อไป และไปอยู่ในบริเวณหมู่บ้านเกาะแรด อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม ระยะห่างจากหมู่บ้านไผ่หูช้างประมาณ 10 กิโลเมตร บริเวณที่ครอบครัวปู่ข่ายเลือกนั้น มีต้นไผ่ขึ้นอยู่เป็นจำนวนมาก นอกจากนั้นมีต้นสะแกและดงหญ้าปรือ มีสัตว์ที่พบ เช่น หมูป่า ลิง กระต่าย ไม่พบเสือหรือสิงโต อาศัยอยู่ได้1 ปี เกิดน้ำท่วมหนัก จึงอพยพกลับไปที่จังหวัดเพชรบุรี ในปีต่อมาจึงกลับมาอีกครั้งหนึ่ง และสร้างหมู่บ้านอยู่ห่างจากที่เดิมประมาณ 2 กิโลเมตร ครอบครัวปู่ข่าย จึงถางป่าจับจองที่ทำมาหากิน 5 ปีต่อมา มีชาวไทยซ่งอพยพจากบ้านตาล จังหวัดเพชรบุรี มาที่หมู่บ้านแห่งนี้ 5 ครอบครัว เป็นการตั้งถิ่นฐานในช่วงที่ 2 มีครอบครัวของปู่โหมด ปู่เข็ม ปู่สม ปู่ซ้าว ปู่ใหญ่ ทั้ง 5 ครอบครัวได้สร้างบ้านเรือนไม่ไกลกันนัก โดยเฉพาะปู่เข็มสร้างบ้านอยู่ใกล้กันกับปู่ข่ายประมาณ 20 เมตร ทำให้บริเวณแห่งนี้มีชาวไทยซ่งอาศัยอยู่ 5 ครอบครัว ซึ่งเป็นครอบครัวขยาย แต่ละครอบครัวมีสมาชิกหลายคน หลายปีต่อมาทางราชการให้ตั้งชื่อหมู่บ้านและตั้งผู้ใหญ่บ้าน ชาวบ้านให้ปู่ข่ายตัดสินใจตั้งชื่อหมู่บ้านและขอให้ท่านเป็นผู้ใหญ่บ้าน เนื่องจากท่านมาอยู่เป็นครอบครัวแรก ท่านตั้งชื่อหมู่บ้านแห่งนี้ว่าไผ่หูช้าง จากคำบอกเล่าของผู้สูงอายุในช่วงเวลานั้น มีคนนำช้างมาเลี้ยงและผูกไว้ใกล้กับต้นไผ่ อาจจะเป็นแรงจูงใจในการตั้งชื่อหมู่บ้าน และมีตำนานที่เล่าต่อๆกันสนุกสนานว่า ที่ตั้งชื่อหมู่บ้านว่าไผ่หูช้าง เพราะมีหูช้างมาติดต้นไผ่ เนื่องจากเกิดสงครามที่บ้านไผ่สงคราม หลังจากต่อสู้กัน ช้างก็วิ่งหนีมาที่หมู่บ้านไผ่ช้างแล่น ข้าศึกตามกันมาฟันหูช้างขาด ที่ไผ่หูช้าง และยังไล่ล่าฟันช้างตัวนี้ต่อไป และไปฟันช้างคอขาดตกอยู่ที่บ้านหนองหัวช้าง ในสมัยรัชกาลที่ 6 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชบัญญัตินามสกุลชาวไผ่หูช้าง จึงตั้งนามสกุลดังนี้ ปู่ข่ายตั้งชื่อสกุลว่า ทองคงหาร ปู่สมตั้งชื่อสกุลว่า ทองเต่าอิน ปู่โหมดตั้งชื่อสกุลว่า ทองดอนใหม่ ปู่ซ้าวตั้งชื่อสกุลว่า ทองดอนน้อย ปู่ใหญ่ตั้งชื่อสกุลว่า ทองเต่าหมก
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราสองคนจะพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับการอินก้อนฟ้อนแคนของชาวไทดำหรือชาวไทโซ่ง ซึ่งเป็นดนตรีพื้นบ้าน และเป็นประเพณีที่ชาวไทโซ่งนิยมเล่นกัน เพราะเป็นประเพณีที่ช่วยรักษาเชื้อสายเผ่าพันธุ์ของชาวไทดำเอาไว้ เป็นการเปิดโอกาสให้ชายหญิง ได้มาฟ้อนรำร้องเกี้ยวกัน รวมทั้งมีการโยนลูกช่วงระหว่างชายหญิง ซึ่งจะนำไปสู่การแต่งงานตามประเพณีในที่สุดค่ะ และประเพณีนี้นะคะ นิยมจัดขึ้นหลังฤดูเก็บเกี่ยวราวเดือน 4 เดือน 5
ก่อนอื่นเราจะพานักเรียนไปรู้จักกับชาวไทดำหรือลาวซ่งเพื่อที่จะได้ซึมซับกับวัฒนธรรมที่งดงามโดยเฉพาะวิถีชีวิตที่เรียบง่ายแม้ในกระแสวัฒนธรรมจากภายนอกที่หลั่งไหลเข้ามาทดแทนวัฒนธรรมดั้งเดิมชาวไทดำหรือลาวซ่งมีบรรพบุรุษและตั้งถิ่นฐานเดิมอยู่ที่เดียนเบียนฟูประเทศเวียดนามและย้ายเข้ามาตั้งถิ่นฐานในแถบเมืองเพชรบุรีเป็นที่แรกในประเทศไทยเมื่อกว่า200 ปีมาแล้วกลุ่มที่ย้ายมาอยู่ในเมืองไทยนี้เป็นกลุ่มที่อาศัยอยู่ในประเทศลาว คนไทยแต่ไหนแต่ไรมาจึงเรียกชนกลุ่มนี้โดยใช้คำนำหน้าว่าชาวลาว แต่สำหรับเจ้าของวัฒนธรรมพึงพอใจที่จะให้ใครๆเรียกว่าไทยซ่งหรือไทดำมากกว่าเพราะพวกเขามีความรู้สึกผูกพันและกลมกลืนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับคนไทย
สำหรับที่อยู่อาศัย เรือนของชาวไทดำเป็นเรือนไทยที่มีเอกลักษณ์ในเชิงสถาปัตยกรรมเฉพาะตัว เดิมใช้วัสดุหาง่ายในท้องถิ่น เช่น ไม้ไผ่ หญ้า และไม้เนื้อแข็งต่างๆ ปลายเสาเป็นง่ามรองรับคานพื้นไม้ ใช้ไม้ไผ่ทุบหลังคามุงแฝก โค้งเป็นกระโจมชายคายาว คลุมเสมอพื้น ใต้ถุนสูง เป็นที่ทอผ้า ตำข้าว เก็บเครื่องมือทำนา และเลี้ยงสัตว์ ปัจจุบันมีความเปลี่ยนแปลงไปมาก คล้ายบ้านคนไทยทั่วไป แต่การจัดวางพื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านยังเหมือนเดิม โดยในแต่ละบ้านจะมีห้องสำหรับผีเรือนอยู่ และใช้ในพิธีเซ่นผีเรือน อันเป็นงานประเพณีที่สำคัญมากของชาวไทดำ มีความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ อำนาจลึกลับ นับถือผีฟ้าเป็นเทพเจ้าสูงสุด นับถือผีบรรพบุรุษ หรือผีประจำเรือน โดยเชื่อว่าจะเป็นผู้คุ้มครองบ้านเรือนและสมาชิกภายในบ้าน ดังนั้นทุกปีจึงต้องมีการทำพิธีเซ่นผีเรือน ภาษา การแต่งกาย งานประเพณี และการดำรงชีวิตที่สมถะ เรียบง่าย แบบดั้งเดิม ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ชาวไทดำพึงพอใจและดำรงรักษาไว้อย่างภาคภูมิ
นี่ก็เป็นเรื่องราวเบื้องต้นที่ทำให้เรารู้จักกับวิถีชีวิตของชาวไทดำมากขึ้น
พักทำแบบทดสอบ ตอนที่ 1 ตอนที่ 2 อุปกรณ์วิธีการเล่น อิ่นก้อนฟ้อนแกนของชาวไทดำ
นอกจากวิถีชีวิตความเป็นอยู่แล้ว ชาวไทดำยังมีการละเล่นที่เป็นประเพณีอีกอย่างหนึ่ง คือการอินก้อนฟ้อนแคนของชาวไทยซ่ง เราจะพานักเรียนไปเจาะลึกถึงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้
ประเพณีการเล่นคอนหรือที่เรียกว่าอิ่นก้อน เป็นประเพณีที่ขึ้นหน้าขึ้นตาของชาวไทดำ เป็นการละเล่นระหว่างหนุ่มสาวที่โยนลูกมะก้อน หรือตอดมะก้อน ให้แก่กัน โดยอดีตการเล่นอินก้อนจะนิยมเล่นกันในช่วงเดือน 4 เดือน 5 หลังจากฤดูการเก็บเกี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้ว อุปกรณ์ในการเล่นได้แก่ ลูกมะก้อน ทำจากเศษผ้าและเมล็ดมะขาม ลักษณะเป็นลูกสี่เหลี่ยมหรือห้าเหลี่ยม มีเชือกผูกไว้สำหรับใช้โยน อดีตการอิ่นก้อนจะมีชายหนุ่มประมาณ 5-10 คนในหมู่บ้าน ชักชวนกันไปเล่นอิ่นก้อนตามหมู่บ้านอื่นๆ หลายหมู่บ้าน ในจำนวนคนเหล่านี้จะต้องมีหมอแกน คนเป่าแคน หรือหมอแคน คนหนึ่ง หมอขับ หรือคนขับร้องบทเพลงนำลำเกี้ยว คนหนึ่งและหมอลำ ผู้ที่ร้องเพลงหรือเรียกว่าแอ่ว อย่างน้อย 1-2 คน เมื่อพร้อมแล้วก็เดินทางในตอนเช้าหรือตอนสายๆ เข้าไปในหมู่บ้านหรือลานขวงของผู้สาวที่ตนประสงค์ไปเล่นอินก้อนหรือเล่นคอนด้วย แล้วจะมีผู้สาวที่เป็นสาวใหญ่ของหมู่บ้านประจำลานขวงนั้นออกมาเจรจาต้อนรับ สาวผู้นี้ยังมีหน้าที่เป็นหัวหน้าประจำลานขวงนั้นด้วย เมื่อเจรจาเป็นที่ตกลงเล่นคอนด้วยกันแล้ว ฝ่ายชายก็จะปรบมือเป่าแคนเป็นจังหวะเข้าไปยังที่พัก อาจจะเป็นบนเรือนหรือยุ้งข้าวก็ได้ ฝ่ายหญิงจะไปแต่งตัว เสร็จแล้วจะออกมารำกับผู้ชาย โดยรำกันเป็นแถวๆ มีการแอวหรือร้องเพลงแก้กันไปด้วย ประมาณ 3 ชั่วโมง ก็จะหยุดพักรับประทานอาหารกลางวันที่บ้านฝ่ายหญิง พักจนแดดร่มลมตก ฝ่ายหญิงก็จะชวนฝ่ายชายออกมาเล่นโยนลูกช่วงหรือลูกมะก้อน วิธีการเล่นโยนลูกช่วงหรืออินก้อนและลูกมะก้อน เป็นวัสดุทำมาจากผ้า